โอ้โห
ได้ไงวะ
มันยังไงกันแน่เนี่ยราชครู ฮะ
เฮ้ย
นี่มึงแต่งตัวเป็นตัวอะไรเนี่ย
เอามหาดเล็กไง
มหาดเล็กเหรอ
มหาดเล็ก
ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ไอ้บ้านี่มันเขาเรียกอะไรวะเออช่างแม่ง อันนี้มันตำแหน่งเขา
เหรอ
เออตำแหน่งเขา
อ๋อตำแหน่งไอ้นี้มหาดเล็ก
มหาดเล็กมึงก็เป็นเจ้านะชื่ออะไรจำได้เปล่า
แต่คนนี้ใครเนี่ย มากับเราเปล่า
ให้ แต่งหน้าเป็นลูกชิ้นยักษ์ที่นี่เลย เอ้ยเดี๋ยวรับตังค์ก่อนใช่ไหมใช่นะเอาขอบคุณครับ
ใช่เหรอ
ใช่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  ขอบคุณครับ ค่อยร่ำค่อยรวยค่อยมีความสุข
โอ้โหใหญ่โต
คิดสิ่งใดสมความปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้
แล้วไงอ่ะ
เกรงใจเขา เอางี้ที่ซ้อมกันมาจำได้ไหม
อ๋อมันเจาะจงไปเหรอ เฮ้ย
ลิเกเล่นกันเดินห้าพอง
เดี๋ยวไปรับรางวัล
ลิเกเขาเล่นกันกูด่าได้น้องกู
เอ้า ทีตัวเองยังไปรับได้
ไม่เป็นไร ที่เราซ้อมมาจำได้ไหม
นี่ซ้อม
ที่ซ้อมมา
จำได้
ตั้งใจเตรียมตัว
ชื่อไอ้นี่ใช่ไหม
ภานุวัฒน์
มังสุมา
มังสุมาไหน มังสุมานะมันเรื่องอีปูดอีแป๊ด
เรื่องอะไรของมึง
นี่
ภานุวัฒน์
ภานุวัฒน์
เออจำได้แล้วเอาเลยเลย
เอากูประกาศนะทุกคนอยู่ในความสงบ บัดเดี๋ยวนี้ พระครูมั่นเดินทางมาถึงแล้ว
มาแล้ว
ฉันได้เห็นตัวจริงแล้ว
เจอถึงที่แล้วเนี่ย จันราช
เจ้ามาแล้วจ้า
เฮ้ย
เออ
มานี่
ทำไมอ่ะ
อะไรแวบๆเมื่อกี้
ไม่มึงแบะอะไรขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย ทำไมแล้วกำลังสง่างามเลยเนี่ยมึงจะดึงมาทำไมเนี่ย
มึงลำตั้งง่างงามแล้วเมื่อกี้
เออ
มันไม่ได้
ทำไมอ่ะมันไม่ถูกตรงไหน
มันไม่ถูกตรงที่มึงแบะเหลี่ยมเมื่อกี้
เอาเหรอ
เดินมาขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณจ้า
ได้คนเดียว
เอา
เดินมาส่ง
แล้วจะเดินตามมาทำไมแล้ว
ไม่ได้
มันไม่ถูกหรอกก็ที่ซ้อมมาก็ท่านี้เลย
มึงลำยังเมื่อกี้ลำเหมือนดอกดินเสียความบริสุทธิ์เลย
ไปเห็นที่ไหนมา
กูเห็นนะกูเป็นคนกระทำเอง
เอา
มันไม่ได้
เอาไม่ทำแบบนั้นแล้วทำแบบไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
ดูตามกูถ้าเกิดมึงเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยมึงโดนจับได้หัวขาดตายคู่แน่
เออ
เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนกูลำยังไงดูกูนะ
เอองั้นเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวกูดูอยู่ตรงนี้แหละ
คอยดูอยู่ข้างล่างนี่ดู
เออ โอ้โหแบบนี้นี่เอง
ยังไม่ทันทำเลย นับเข้าไปนั้น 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 โอ้โห อีนูนั่งดีๆหัวเด็กโผล่แล้ว
เฮ้ย ไปดูตรงไหนเห็น
ไอ้ลิเกตัวนี้ลิเกซ่องอ
เป็นไงอ่ะ
อ้วนโอ่ง อย่าไปว่าเมียไอ้ติ้วมัน นี่ถึงนี่
มือทางหน้านะ
นี่ซอย
เอา
เฮ้ย อะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม เลยมาแล้วต้องนั่งตรงนู้น
เบรกไม่ทัน
เออ
ขอเวลาสักครู่
โอ้ มาเป็นเทพเจ้าทอเลย ค้อนไปไหนล่ะ
ไม่มีครับ
เออใครเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง
รอแป๊บ มหาดเล็ก
มหาดเล็ก
ครับ
ชื่ออะไร
รัชดา
รัชดา
เป็นนู่นเป็นทหารไง
เป็นทหาร
ทหาร
พระคุมารลูกเราใช่ไหม
พระครูมั่น
ชื่ออะไร
องค์ภานุวัฒน์
พานุวัฒน์
ไอ้อันนี้ใครเนี่ย
อ้าวเจ้า
เจ้าชื่ออะไรนะ
ธรรมราชา
ธรรมราชา
ใช่
และนี่แหละคนกลางนี่คนกลาง
อยู่คู่กันเลย
อ๋อเสด็จแม่
เฮ้ย
ไม่ใช่
ใคร
พระมเหสีหรือว่าเมียเรา
ว้าวเมียด้วย
เออ
เป็นคนต่างประเทศเหรอลูกครึ่ง
ทำไมถึงดูเป็นลูกครึ่งอ่ะ
ก็ดูสิตาเขาสีฟ้า ขอดูชัดๆหน่อย
มึงดูดี
อ๋อเขาเป็นต้อ
ๆเฮ้ย
เป็นเหมือนแม่มึงอะ
ใจเย็นๆอะไร
องค์หญิงเครื่องเลยงง
ราชดา
อันนี้เดินทางมาถึงแล้ว
มาแล้วใช่ไหมไปรีบพาเข้ามาบอกว่าเรากำลังรออยู่
รับได้เก้าเดี๋ยวมา เฮ้ย เพื่อน
เป็นไงเป็นไง
กูเข้าไปมาแล้ว
เจอเปล่า
โอ้โหนั่งเต็มลานเลย
อืมอยู่กันเยอะเลยเหรอ
อยู่เยอะเลยนะข้างบนสูงสุดเลยคือพ่อตากับแม่ยายมึงกูไปสืบมาแล้ว
ตายแล้ว ข้างบนสุดเหรอ
เออ
โอ้โหเขาจะจับกูได้ไหมเนี่ย
มึงก็ทำให้มันเนียนๆดิ
จริงเหรอจะตายไหมเนี่ย
เออ ไม่ตายหรอกมึงเชื่อกูดิ นึกไว้บอกปุ้งบอกปุ้ง
ไม่เข้ามาสักทีอะ
นั่นน่ะสิ
เจ้าขุนทองปลอมตัว
สงสัยจะเขินนะ
ใจ ก็ กลัว กล้า กลัวคนรู้ทั่วปลอมตัวมา เลยแกล้งทำท่าเชชัย พ่อตาเอ๋ย แม่ยายเอ๋ย ว่าผม เป็นเค
ได้ยินไหม
ยของใคร
สงสัยจะประมาท เรียกเข้ามาสักหน่อยนะ
อย่าตื่นเต้นดิมึงตั้งสติหน่อย
หน้าผากเถิกแล้วเนี่ย
อยู่ไหนกันหนอ พ่ออยากเห็นหน้า ลูกเคย พ่อตา อยู่นี่
เจียวบ่อยเหรอ
รีบมาสนา
สงสัยอะไรเนี่ย
มาทางนี้ พ่อจะไม่หนีไปไหน
ภานุวัฒน์ภานุวัฒน์
แม่กาญจนา ดีใจ
เรียกสักหน่อย
ที่พลอยภัย พ้น ตัว เมื่อได้ยินเสียง พอทูลหัว สิ่งที่แม่กลัว ก็หาย เข้ามาร่วมเรียงเคียงขนาย เจ้าเป็นลูกชาย
ตัว
ของแม่ยาย
เข้าไปเลยลูก
ไปดิไปดิ
เข้ามาเลยลูกภานุวัฒน์
มาสักทีนะลูกเอ้ย
เหลี่ยมอย่าลืมเหลี่ยม เหลี่ยม
นับเข้าไปนะ
ยกขาสูงๆเว้ย
นับเข้าไปนะ
แจ๋ว ขา
นับเข้าไปนะ
นั่นแน่ ดีหน่อยดิ
นะ นี่ มึงเตะตูดกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้เตะกูยืนอยู่นี้
แล้ว วิ่งไวซะด้วยนะมึงไง
ไม่ได้เตะ
นี่แกล้งกูตลอดเลย
ไม่ได้เตะวะ
นับเข้าไปนี่
แน่
เอ๊ะเห็นไหมกูจับมึงได้แล้วเอา
ตาม
หายข้ามึงเองแน่
นี่กูเตะตูดมึงเองเลยนะ
สับสนนะเนี่ยพวกเราวันนี้ ไป
ถึงแล้วนะ
เออจอย
นี่
เงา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 
โอ้มาเหมือนในตัวแรกเลย
ลูกศิษย์ผม ลูกศิษย์ผม
เอ๊ะ
เดี๋ยวเพื่อนจะรอนานต้องรีบตามเพื่อนไป
เร็ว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 เออ
เฮ้ย
เกือบได้เกิดใหม่อีกแล้ว
จะไปเกิดใหม่ที่ไหน
เดี๋ยว นั่งตรงไหนเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยไม่ โดนหัวทหาร นี่ท่านราชครูไหนบอกว่าสูญสิ้นพระชนไปแล้วก็นี่ไงราชบุตรเขยเราเดินทางมาถึงแล้วไอ้หนูประกาศให้เขารู้ไปเลยลูกว่าเราชื่ออะไร
ขุนทองจ้า
อะไรอ่ะ เอ้ยรัชดา
เดี๋ยวอาจจะได้ยินผิดไป องค์ภานุวัฒน์เขากำลังจะบอกว่าเขาชอบดูการ์ตูนเจ้าขุนทอง
เฮ้ย
เขาชอบ
เจ้าขุนทองตอนเช้าอะนะ
ใช่
6:30ช่อง 7ดูทุกวันเลย
แน่ๆรู้ได้ไง อรุณอรุณเบิกฟ้า
นกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสพวกเราเบิกบานรีมาไว้แล้วนับกันใหม่ยิ้มให้แกอะไร
โลกาบอย ก้าออกฮะก้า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 ว้า ว้า ไป กลับเมือง
เฮ้ย
พี่พ่ายพ่อปัญญาอ่อน ไม่อยู่แล้ว
ไปถามเขา
เออ
เดี๋ยวมีเพื่อนดูแล้ว
เราชอบอยู่ ดีมาก
ลูกชาย
ไอ้หนูบอกใหม่ลูกเป่าประกาศให้ราษฎรรู้ด้วยว่าเราชื่ออะไร
เสียงมึงให้มันเนียนๆหน่อยดัง
ขมงฉัน ให้เราว่าองค์สูตรภานุวัฒน์นำยาเสด็จพ่อ
สำเนียงไม่คล้ายเมืองเราเลยเนาะ ภานุวัฒน์เหรอลูก
ใช่แล้วพี่หม่อมฉันให้เราว่าภานุวัฒน์เสด็จพ่อ
เออ
จะเอายังไงก็รีบเอา แม่ยายมึงเริ่มนั่งตาลอยแล้ว
เมียกูร้อน
แกต้องเข้าไปฉีดยาต่อ
ปากดี
จะได้ยินอีก
เดินทางมาเหนื่อยๆนะลูกนะ มาถึงเมืองพ่อเนี่ยเดี๋ยวเสวยน้ำเสวยอาหาร แม่ครัวเมืองพ่อเนี่ยฝีมือดีมาก เจ้าอยากจะเสวยอะไร บอกพ่อได้เลยลูกเดี๋ยวพ่อสั่งให้แม่ครัวจัดการให้
อ๋อ คือกระหม่อมฉันภานุวัฒน์อยากจะเสวย ยำอันทะปัสสาวะอาชานะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
เขาบอกว่าเขาอยากเสวยยำอันทะปัสสาวะอาชานะพระเจ้าค่ะ โอ้พูดไทยต้องแปลไทยอีก
ฟังยากจังเลย สำเนียงเขาออกไปทางอินเตอร์ นำซ้ำอาหารเขาคงไม่มีในเมืองเราเนาะ เมนูไม่คุ้นเลยนะกาญจนา
นั่นน่ะสิไม่คุ้นเลยเพคะ
มีทุกเมืองแน่
เมืองพ่อไม่มีหรอกลูก
มีสิพ่อยำอันทะปัสสาวะอาชาน่ะ
อะไรอ่ะ
ยำก็คือยำ
เออ
อันทะก็คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพุทธเจ้าค่ะ ยำอันทะปัสสาวะอาชา
ก็ พอดีเมืองพ่อไม่ได้เรียกแบบนี้โอ้ยนี้สบายมากแม่ครัวทำสบายเลยลูก
อ๋อ แน่
เอาเมนูอื่นดีกว่า
พี่ค่ะ
เอายากๆกว่านี้หน่อยก็ได้
ได้เลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
นะ
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ต้มกะทิเผ็ดโสเภณีสุกรสุริยันไม่มีคู่นะพี่ค่ะเสด็จพ่อ อ่า
ยาวกว่าอันที่แล้วอีก รัชดา
ไอ้หนูไปเอาปากกามาเลย
รัชดา เขาอยากเหวยอะไร
ขอเดชะขออีกรอบซัดๆนี่
ฮะ ชัดชัด
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย ต้มกะทิ เผ็ด โสเภณีสุกรสุริยันไม่มีคู่นะพี่ค่ะอ่า
ว่าไงรัชดา
เอ๊ะ ไปตากพะโล้เจ้าภาพมาให้เจ้ากูแดกดีกว่าไหม
เฮ้ย เขาอยากเสวยอะไร ยังไง
ฮะ ฮะ
ก็ค่อยๆแปลสิ เขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
ต้มกะทิเผ็ด
อะไรอ่ะ
อะไรต่อนะ อ้าวนี่
โสเภณี
โสเพณี
โสเภณีสุกรสุริยันไม่มีคู่พี่ค่ะ
ไม่นีสุรกรสุยันไม่มี ขอเดชะ
เออ
องค์ภานุวัฒน์อยากเสวย
สวยอะไร
ผัดผงกะหรี่ถูกเปล่า
เขาบอกว่าต้มกะทิอะไรอ่ะ
ต้มกะทิ
ต้มกะทิเผ็ด
ต้มกะทิเผ็ดอ่ะ
อ๋อ
ต้มกะทิเผ็ด
อ๋อ ต้มกะทิเผ็ดเหรอ
มึงตอบได้ไหมเนี่ยมึงตอบไม่ได้แสดงมึงปลอมตัวมานะไอ้หมาเล็ก
มึงกระซิบอะไรล่ะกูลืม
เขาบอกให้คิดสิ
อ๋อต้มกะทิเผ็ด ไอ้เนี่ยมันมีทุกเมืองเลยนะต้มกะทิเผ็ด
ไม่มีเมืองเราไม่มี
ไอ้โดนนี่หาพ่อมึงเหรอ งานนี้ไม่เก่งซะแล้ว ต้มกะทิเผ็ดเนี่ยขึ้นไหนลองขึ้นต้นให้ฟังหน่อยสิ
ต้มกะทิเผ็ดโสเภณีอะ
ต้มกะทิเผ็ด กูรู้แล้ว มันขึ้นต้นอะไรไอ้ต้มกะทิเผ็ดแล้วพ่อรู้ป่ะ
ไม่รู้
พ่อรู้ป่ะ
ไม่รู้
พ่อ
พ่อแล้วสะกิดเขาทำไม
ต้มกะทิเผ็ด
พ่อจะไปรู้ไหมลูก
ก็ค่อยแปลเป็นโสเภณีอะไรอะ
รู้แล้วต้มกะทิ
ก็โสเภณีแปลว่าอะไร
กะลี่ไง
เอออะไรคู่อะน่ะ
เออกูรู้แล้วกะลี่กูนี่ไงกูชินกันอยู่
เออ เมนูอะไรแล้ว
ต้ม กะทิ
เผ็ด มันรวมกันสามอย่างเลยมันรวมกันเป็นอันเดียว
มึงก็พูดก็จบแล้ว
เอา เอาสิ
เอาสิพูดดิ เออแกง
เออ
เออแกงกะทิ
แกกะทิบ้านป้าเขาก็บอกว่าโสเภณี
แกงกะหรี่ไง
เออ
เออแกงกะหรี่
สุกร
แกงกะหรี่หมู
สุริยันไม่มีคู่อะเออ
แกงกะหรี่หมูสุริยันไม่มีคู่ฝ่าบาทอย่าเสวย แกงกะหรี่หมูแดดเดียวผู้เจ้าค่ะ โอ้ย ไอ้มึงมีไลน์แมนปะ มีป่ะ มึงดูเหงื่อกูแตกเลย ขอเดชะ ชอบ
ชอบ
อย่างชอบ
ชอบ ชอบให้เขามีเมนูใหม่ๆมา
มีเมนูใหม่ๆด้วย
เออชอบชอบ
ขอเดชะหม่อมพ่อ
ว่ายังไงลูก
ลูกอยากเสวยที่มันแตกต่างจากองค์ภานุวัฒน์
ไม่เอาเหรอลูกแกงโสเภณีอะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาลูกอยากเวยไอเนี่ยอาหารอีสานน่ะ
อาหารอีสาน
เดาเงียบ
ส้ม อาหารอีสาน
เดาเงียบ
เขามีแต่พวกส้มตำน้ำตกอะไรไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาเอาเดาเงียบ
ลาบ
ไม่เอา
ต้มแซ่บ
เดาเงียบ
เดาเงียบมันไม่มีนะลูกไม่มี
มี มีครับ
อะไรเดาเงียบ
ซอยจุ นี่เอาให้คิ้วตกเลยเป็นไง ซอยจุนะหม่อมพ่อ
ซอยจุ
มีไหม
มีอยู่เดี๋ยวให้แม่ครัวจัดการให้
เอาไอ้นี่ได้ไหม
อะไร
อยากกินอีกอย่างหนึ่งอะ
อะไรลูก
ขนม ต่างประเทศ ปาเจลา ดวงตาเสด็จแม่
ขนมต่างประเทศ
ขนมต่างประเทศปาเจลาดวงตาเสด็จแม่
ไม่มีนะลูกเมืองพ่อ
มี
ขนมอะไรลูก
ขนมจีนคูต้อ
เฮ้ย
แม่มึงสิ
จับมือเถอะ
<laughs> พูดเป็นอะไรแซวจังเลยเมียเราเนี่ยนี่
ชอบ
เดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวจัดการให้นะลูกนะเดี๋ยวเสวยให้อิ่มแล้วก็รู้จักบุคคลสำคัญภายในเมืองของพ่อนะลูกนะ
ไม่ค่ะเสด็จพ่อเสด็จพ่อไหมค่ะ
ฮะ
อ๋อเสด็จพ่อจะมีครับ400,000 500,000 600,000ไม่เกินแสนนะพี่ค่ะ พอจะมีบ้างไหมไหมคะเสด็จพ่อ
โอ้ วันนี้กูต้องมาเจอกับอะไรเนี่ย
เอาเรื่องด้วย
เงินสัก
เสด็จพ่อพอจะมีครับสัก400,000ก็ไม่เกิน 600,000 500,000ก็ได้นะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
นี่
กี่แสนกันแน่วะเนี่ย
ถ้ามันลำบากมากคายลิ้นออกมา
เออ
ให้เป็นเจ้าเลย
ก็ไม่มากไม่หมายนะลูกนะแต่ว่าหนูจะไปทำอะไรลูก
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า
เหี้ยตายหมู่
อะไรอะบ้าๆอะไรอะ
คือพระองค์ท่านเนี่ยเป็นกษัตริย์นักเกษตร
เออ
เขาชอบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาไว้หน้าพระราชวังยามใดทรงพระเกษมสำราญก็จะทรงตกกุ้งเอามาแดกนะพระเจ้าค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเอามาเสวย
เอามาเสวยพักเรื่องกุ้งไว้ก่อน
เดี๋ยวพ่อให้ทหารจัดการให้นะลูกนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแค่นี้เองนะนี่พ่อจะแนะนำตัวพ่อ พ่อมีชื่อว่าธรรมราชา
ไม่ค่ะ
ส่วนนี่อนาคตแม่ยายเจ้ามีชื่อว่ากาญจนา ถัดไปนู่นท่านพี่ธรรมรัตน์
อ๋อ
ส่วนนู่นพระคู่มั่นของเจ้า
เสด็จ ไม่ค่ะ
มีนามว่าอารยา อารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
หม่อมฉันอารยา ถวายบังคมด้วยเพคะ
เป็นยังไง กาญจนาเหมาะสมกันดีนะ
สวยจังเลยจ้า
ตกใจ
โอ้ตกใจ
เลยอุทานออกมาแบบนั้นพระเจ้าค่ะ
สวยจังเลย พอมาสวยขนาดนี้ไม่เคยเจอ สวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะไม่เคยเสด็จพ่อ
ฟังนานๆปวดหัวตาย
อ๋อ เจ้าคุณพ่อ
เอ้ย
โอ๊ย
แค่พูดพอลูก
เอาแค่พูดพอร้องน่ารำคาญแล้ว
ไม่ติดไปร้อง
เอาร้องเสียงปกติ
เจ้าคุณทองดังต้องมน เมื่อได้ยน อารยา องค์สำอางดังนางฟ้า ทำให้ตัวข้า หวั่นไหว ย
เห็นพระองค์ ทรงแปลก
นิ่ง
เกินรักแรกโหแล้ว หัวใจวิววิว คงมีแววถึงไม่พองแผ้ว พึ่งพาย
สีสุเทพนึกมันไส้ อยากจะเข้าไป ขยำแล้วตบหัวมันให้ขมำแต่เราก็ทำได้ อยากจะทะลวง จ้วงแทง ไอ้คน ที่มาแย่ง ตามวัย
ศรีสุเทพ มีอะไรหรือเปล่าลูก
เปล่าพะยะค่ะ
ถ้าเปล่าก็ดี นะนี่ลูกในเมื่อรู้จักหน้ารู้จักตากันแล้ว ก่อนที่จะแต่งงานพ่ออยากให้เจ้านั้นลองใช้ชีวิตด้วยกันลองคบกันสักพักหนึ่ง
ได้พระเสด็จพ่อ
งั้น
ก่อนที่จะทำความรู้จักกับน้องอารยาไว้แล้วพี่
และขยันพูดซะด้วย เดี๋ยวมีอะไรจะสื่อสารให้
มีอะไรแปลให้หน่อยนะ
พระเจ้าค่ะ
นี่ก่อนที่ทหารจะปลูกโรงราชพิธีพ่อจะให้เวลาเจ้าสองคนได้ลองคบหาดูใจกันสัก3 เดือนแล้วกันนะลูกนะ เมื่อครบกำหนด3 เดือนพ่อจะจัดพิธีการแต่งงานให้กับเจ้าสองคนโดยให้อารยาพร้อมกับเจ้าได้แต่งงานกันดีไหมลูกฮะพ่อว่า
เพคะ
นะถ้าอย่างนั้น3 เดือนเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เลยลูก
เจ้าค่ะเสด็จ
ไปกาญจนา
นานเหมือนกันนะ3 เดือนเนี่ย เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
แล้วเจอกันนะเพคะ
น่ารักอะสวย <coughs> มีอะไรหรือเปล่าท่าน
ไม่มีอะไร
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเชิญองค์ภานุวัฒน์เสด็จพุทธเจ้าค่ะ วับเข้าให้
เฮ้ย
ไปแล้วนะ
ลุงหมายความว่ายังไงมันยังไม่ตาย